แม่ครับ ผมมีแม่เป็นสิ่งที่มีค่าสิ่งเดียวในชีวิต แล้วทำไมแม่หนีผมไปครับ
ไอ้โอปอ ไอ้โอปอ กูไม่อยู่บ้านหน่อย หน่อย ลั่นไปไหนอีกแล้ว เสื้อผ้าก็ไม่ยอมซัก ขี้เกียจตัวเป็นขน ใช้งานนิดงานหน่อยทำเป็นจะตาย มึงไม่รู้หรือไง ว่ามึงเป็นลูกไก่ในกำมือกู กูจะบีบมึงก็ตาย กูจะคายมึงก็รอด ไอ้โอปอเฮ้ย มึงหลบได้หลบไป อย่าให้กูเจอนะมึง ต่อให้ร้อยอีจิมพันอีจิมก็ช่วยมึงไม่ได้
ดังพายุฝนบนฟ้าสักคน โด
อ๋อ คุณทัชชาล้างผักหลายเที่ยวหน่อยนะคะ ผักสวยๆอย่างเงี้ยน่ากลัวจะมีสารเคมีในยาฆ่าแมลงตกค้างอยู่
หลายเที่ยวแล้วฮะ ผมเคยได้ยินเหมือนกันนะฮะว่าไอ้ผักที่มีรูเพราะถูกแมลงเจาะเนี่ย มันมักจะมีความปลอดภัยมากกว่า
อืม
แต่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาต้องการสินค้าที่ดูสวยนะคะ จะได้ดึงดูดใจลูกค้า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเราน่าจะจ่ายของที่ตลาดสดดีกว่านะฮะ
โอ้ย เกรงใจคุณทัชชาคุณเชษฐาค่ะคงไม่เคยเดินตลาดสดอ่ะน้ำเฉอะแฉะจะตาย
โอ้โหต้องหัดเอาไว้บ้างสิฮะเผื่ออีกหน่อยเนี่ยจะได้ช่วยภรรยาจ่ายตลาดนะครับ
ถ้าใครได้เป็นภรรยาของคุณทัชชาคงโชคดีนะคะ หายากค่ะผู้ชายที่จะเข้ามาช่วยเหลืองานบ้านกับผู้หญิงเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเขาจะคิดว่าโชคดีหรือเปล่า ใช่ไหมครับคุณแววตา
ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะคะ คุณนัชชาล้างผักเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมยกผลไม้ขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวแววกับอาจงเนี่ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ
ครับ ตามสบายนะครับ
ก่อน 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 ก่อนเดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนอ่ะ อยู่กินข้าวก่อนสิ
ผมไม่อยากเห็นหน้าแม่นั่นอีกพอกับพี่เชษฐ์ ผู้หญิงอะไร เดี๋ยวแล่นไปหาผู้ชายที่ทำงาน เดี๋ยวแล่นมาที่บ้านเขา
ก็อยู่กันตั้งหลายคนไม่เห็นน่าเกลียดเลย
แต่พี่เชษฐ์กำลังจะแต่งงานกับเขา จะเอาเขามาอยู่ที่นี่
ก่อน เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะไม่หึงหวงออกนอกหน้า ก่อนจะมีแฟนพี่ก็ไม่ว่า แต่ความสัมพันธ์ของเรายังเหมือนเดิมนะ
ผมยังทำใจไม่ได้ ผมจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหน ผมรักพี่เชษฐ์คนเดียว
แต่เราจะเปิดเผยให้สังคมรับรู้ไม่ได้
ผมจะพยายาม ขอผมไปสงบสติอารมณ์นอกบ้านหน่อยครับ
ก่อน ก่อน
น้องคุณเชษฐาเขาออกไปแล้วนะคะ แหม นึกว่าจะอยู่ร่วมวงด้วยกัน
ท่าทางเขาไม่ค่อยชอบหน้าอาค่ะ เคยเจอกันที่ศูนย์หนังสืออ่ะ เขาก็พูดด้วยแบบเสียไม่ได้อ่ะ แบบเมื่อกี้ตอนที่เรามานั่นแหละค่ะ
เอ๊ะ หรือเขาคิดว่าเรามาจากสลัมคะ
เป็นผู้ชายไม่น่าจุกจิกขนาดนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นแค่น้องคุณเชษฐา
แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนเราไม่ชอบหน้ากันและไม่ถูกชะตา ก็มีเยอะแยะถมไปค่ะ
จ้ะ บ้านคุณเชษฐาเนี่ยไม่มีคนใช้แต่ก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะคะ
อ๋อ คือก่อนเขาเป็นคนเจ้าระเบียบนะครับทำโน่นทำนี่คล้ายผู้หญิง
มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีหรอกครับ
เมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยกันพี่ๆน้องๆเนี่ย ถ้าพี่เชษฐ์แต่งงานแล้วพาภรรยาเข้ามาอยู่ด้วย เขาจะไม่อึดอัดเหรอครับ
อ๋อ คงไม่หรอกครับ เพราะกับภรรยาของพี่ที่เลิกกันไปเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยพูดกัน
อาหารฝีมือคุณผจงกับคุณแววเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
อันนี้ต้องยกความสามารถให้กับอาจงค่ะ ส่วนแววอ่ะเป็นแค่ลูกมือเท่านั้นเอง
ก็ดิฉันก็ทำไปกินไปอะค่ะ ไม่ค่อยได้เข้าครัวที่บ้านเท่าไหร่หรอก
ผมหวังว่าคุณผจงเนี่ย จะมาทำอาหารให้ผมทานอีกนะครับ
ทานค่ะ
ขอบคุณครับ
เที่ยวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัด ไม่ต้องประหยัดให้มันเยินเยอะโอ้ย
นี่เดี๋ยวเอาไอ้ต้นไม้ที่ตายตรงนี้ออกไปด้วย
ค่ะ วิค่ะตรงนี้เหรอคะ
นะ อืม
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ชาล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 า ชาลาลาอิสเบ โอ้ ชาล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 า ชาลาลาจะอยู่ โอ้ชาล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 า
แม่ชม้อยนี่ก็ดูแล้วหุ่นดีเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ขาวอวบแบบนี้รับรอง แต่งงานแล้วมีลูกทันทีเลยล่ะค่ะ
ดา คิดอะไรอยู่
อ้าว ก็ได้เห็นคุณยืนจ้องมันเป็นนานสองนานแล้วนี่คะ
ก็มันตลกเห็นไหมแล้วมันทั้งร้องทั้งเต้นอย่างนั้นมันตลกผมก็หันไปดูอ่ะ
เรื่องวันนี้ว่ากันไม่ได้นะคะ ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะมักง่าย เห็นขาวๆอวบๆเข้าหน่อยก็ต้องคว้าหมับเลย นี่ ดูอย่างในทัศสิคะ ไปเจอขาวๆอวบๆสไตล์ไม่แววตาเขาหน่อยแล้วหลงหัวปากหัวปั๊ม ผู้หญิงอะไรไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ใครบอก แววตาเขาเรียนจบปริญญานะเขามีทั้งความรู้และความสามารถด้วยไม่ใช่คนข้างถนนที่ไหน
ตัวคุณเองก็ระวังให้ดีเถอะค่ะ ระวังว่ามันจะมาคว้าคุณแทนในทัศ
คุยกับคุณที่ปวดหัวทุกครั้ง
ทานผลไม้หน่อยสิคะแช่เย็นกำลังดีเลย
โอ้ไม่ไหวแล้วครับผมอิ่มแป้เลยครับ นี่คุณประจงบำรุงผมอย่างเงี้ยมีหวังผมอ้วนแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวผมขอล้างจานเองนะครับเมื่อกี้ให้แขกเข้าครัวทำอาหารไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวโจทำเองดีกว่า ผลไม้จ้ะ
เดี๋ยวแววว่าแววกับอาจงล้างเองดีกว่าค่ะ
บ้านเป็นผู้หญิงเราผู้ชายก็สบายอย่างเงี้ยครับ
ถ้างั้นทัดกับพี่ ไปดื่มกาแฟคุยกันนอกไป ดีฮะ ไป ทัดว่าบ้านพี่เป็นยังไง คุณมาจ้องให้อยู่ได้ไหม
จริงๆแล้วผมว่า พี่น่าจะถามแค่ตัวเขามากกว่าผมนะครับ
คุณผจงเขาเป็นคนนิ่มนวลแล้วก็เป็นแม่เย่าแม่เรือนดี ถึงแม้พี่จะไม่มีความรู้มากแล้วก็ไม่มีหน้าที่การงานสูงนะ แต่พี่คิดว่าพี่เลี้ยงครอบครัวได้
แต่ผมว่าปัญหาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่คุณประจงนะครับพี่
ทัดหมายความว่ายังไง
คืออย่างนี้ฮะ <coughs> ผมหมายความว่าพี่เชษฐ์เองก็ผ่านการหย่าร้างมาแล้ว สาเหตุของการหย่าร้างนี่คืออะไร และพี่เชษฐ์เองเคลียร์ปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยหรือยัง จึงคิดที่จะมีคนใหม่ฮะ
เมื่อชีวิตขีดไว้ ให้ต้องลำบากทำ
กลับมาแล้วเหรอไอ้ตัวนี้ มึงไปไหนมา ฮะ
ผมไปไหว้ศพแม่ครับ
ไปไหว้ศพแม่ แม่มึงอะตายไปตั้งเป็นชาติแล้ว มึงยังจะวนเวียนไปมาหาอีกเหรอฮะ ถ้ามึงเนี่ยอยากจะไปอยู่กับแม่มึงมากสิท่ากูจะช่วยสงเคราะห์ให้เอาไหม จะอยู่ให้ใช้สอยอะไรบ้างอะไม่มีเลยไม่เคยเห็นหัวเลย งานการก็ไม่ยอมทำเอาแต่กินกินกิน เนี่ยกินเข้าไปมือเขาสุกแล้วเว้ย ทีแรก กูกะจะกระทืบมึงอยู่แล้ว แต่เอาเถอะ กูเปลี่ยนใจแล้ว ถ้าหากว่ามึง อยู่ในคำสั่งของกู กูไม่เพียงแต่จะไม่ทำอะไรมึง กูยังจะให้มึงอยู่ดีกินดีอีกด้วยซ้ำไอ้โอปอ
ไม่ส่งยาบ้านะครับ ผมไม่เอา
ไอ้น้อยคงจะมาบอกมึงแล้วสิท่า แต่กูเห็นว่ามึงคงจะต้องทำเพื่อสวัสดิการของตัวมึงเองแล้ว มึงจะทำไม่ทำ มึงคิดดูให้ดีๆ จำใส่กระโหลกมึงไว้ หรือว่ามึงจะให้กูเอาซี่โครงของมึงมาเหน็บข้างฝาก็ลองดู
ดูท่าทางคุณเชษฐาเนี่ยเขาอยากจะได้อาจงเป็นแม่บ้านเต็มทีแล้วนะคะ
บ้านเช่าของเขาเล็กก็จริงนะคะ แต่ว่าก็น่าอยู่อ่ะ อาคงมีความสุขมากกว่าอยู่ในบ้านของหลังใหญ่ ในสภาพของนางบำเรอ
แล้วอาจงกล้าพูดกับป๋าไหมคะว่า อาจงอยากขอเป็นอิสระ
ป๋าคุณแววอ่ะ อาจจะฆ่าอาซะก็ได้
แหม ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ป๋ายังมีทั้งอาขวัญแล้วก็อากัลยา แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าป๋าโมโหขึ้นมาแล้วก็ แล้วช่วยเอง
อาว่าอาเหมือนนกที่อยู่ในกรง ถ้าถูกปล่อยออกจากกรงไป อาจจะต้านแรงลมไม่ไหว แต่ถ้าเพื่อความรัก อาก็จะสู้ค่ะ
ขอให้จงโชคดีนะคะ
ขอบคุณคุณแววมากค่ะ
พี่น้อย พี่น้อย
เฮ้ย ใครวะ มาเรียกค่ำๆมืดๆอ้าว โอปอ ว่าไงวะ
พี่น้อย คุณใช้ผมเป็นเครื่องมือส่งยาบ้าใช่ไหม
อืม